ครับ สวัสดีครับ สายหินผู้ที่ชื่นชอบความคมนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับหินลับมีดเรื่องน่ารู้นะครับ วันนี้ผมจะมาชวน ท่านสนทนาเกี่ยวกับเรื่องของ การลับมีด โดย หากมีมุมใดลับได้ก็ลับไปนะครับ ก็คือว่า หินลับมีด ตามธรรมชาติก้อนนี้นะครับ คือเป็นหินโป่ง ซึ่งผมอยู่ระหว่างการปรับหน้าหินเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ ระนาบ ทั้งหมดนะครับ ที่หน้าหิน นะครับ จะมีลักษณะเป็นหลังเตา ทีนี้ คนลับมีดนะฮะก็คือว่าเราก็พยายามพลิกแพลงนะครับ ตรงไหนที่มันสามารถลับได้ก็ รับไปนะฮะ อันนี้ผมจะ ลองลับ หินโป่งก้อนนี้ดูนะครับ ก็คือ มันยังพอมีพื้นที่ที่จะให้ลับมีดอยู่ได้ นะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับ ถ้าเราลับไปบน ผิวของหน้าหิน โดยตรงเนี่ยคือมันจะลับได้ไม่ถึงโคนมีดนะครับ เพราะมันจะติดกับด้ามเนี่ยฮะ เนี่ย ลักษณะมันจะติดกับด้าม เราก็หามุมลับนะครับ หามุมลับ เพื่อที่จะใช้ในการแก้ขัดหรือ เราสามารถลับมีดได้นะครับ อย่างเนี้ยนี่ผมจะลองลับให้ดูนะครับ เราลับที่บริเวณ ขอบของ ที่ลับมีดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไปลับอีกด้านหนึ่งนะครับ สลับด้านนะครับ ลับทาง ด้านนี้นะครับ การลับที่ ขอบของหินเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราลับได้ถึง โคนของ ใบมีดนะครับไม่ติดกับด้าม นะครับ เป็นการแก้ไขสถานการณ์ นะครับ แล้วก็ ทำให้เราสามารถที่จะลับมีดได้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ สลับมาลับอีกด้านหนึ่งนะครับ สังเกตเห็นการกินเหล็กของ หินโป่งนะครับ ตัวนี้กินเหล็ก ค่อนข้างดีนะฮะ ลับก็จำนวนครั้งก็เท่าๆกันนะครับ สลับไปลับอีกด้านหนึ่งนะครับ คือ มีเพื่อนสหายสายหินบางท่านแซวว่า ตั้งกล้องเหมือน แอบถ่ายก็คือมันมุมมันจำกัดนะฮะมุมกล้องมันจำกัด นะครับก็เลย มีลักษณะมุมกล้องเป็นอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ นะครับ ก็เช็คคม ครับเช็คคมทางด้านเช็คเกสรด้านคม ข้างคมนะฮะ เช็คเกสรด้านข้างคม ก็ แก้ขัดนะครับแก้ขัด และเป็นการแก้สถานการณ์ในเรื่องของการที่ลับมีดแล้ว ลับไปได้ไม่ถึงตรง โคนใบนะครับ ลับกับ ขอบหินเห็นไหมฮะมัน ลับไปได้ถึงโคนใบ ถ้าลับ ที่หน้าหินติดครับไปได้ไม่ถึงโคนใบ นะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ซึ่ง นักลับมีดก็ พยายามพลิกแพลงครับพยายามพลิกแพลงแล้วก็แก้ไขปัญหา เฉพาะหน้านะครับ สำหรับ หินลับมีดเรื่องน่ารู้ ในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ ตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ